กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนมาพ้อกับช่องใหม่อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ติดตามให้แน่เด้อเนาะ ผู้ทางทีมงานสร้างเพิ่นกำลัง ก่อแอวพี่น้องเอ้ยหาก็ก่อได้ด้านหนึ่งเนาะเดี๋ยวสิไปอัปเดตให้เบิ่งก่อนอันนี้ก็ช่องใหม่ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามให้แน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะและขอบบุญขอบคุณไปทางผู้ใหญ่ใจดี ที่เมตตาสงสารหรือว่าครอบครัวของน้องเมย์แล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจทางสะบุญให้เป็นสะพานบุญให้ ขอบบุญขอบคุณไปเบิดสุขุสุคนเนาะพาพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่พี่น้องเข้าไปอัปเดตเบิ่งนำกัน ไปก่อนบัดนี้ ผู้สั่งสาวๆเสียงหัวแต่อีกแต่อ้อยอ่ะสำบายดีผู้ลูกชาย ผู้สาวนวลก็นั่งแย่งกับอันนั้นอยู่ โดยลงมา แย่งกันฟอยก้อยฟานอยู่อยากจัก <laughs> อยากก้อยฟานไปจัก เออ ให้นั่งเลยผู้ โอ้ยสิมาเบิ่งก่อน มันสิเทคานอีกบ่ดูอันนี้ได้อันนี้เนาะ อ้าเตอ มาอีกวันนี้จน สิแล้วเลยอ่ะ ก็ข้างทั้งอันในอีกโอ้ย่างไปพูอีหล่ะ ไวอีหลีนี่มาวันนี้ก็สั้นซองเลย อ่ะเบิ่งสิเลาะเบิ่งทั้งที่กัน อืม ตะกอขึ้นนั่นพี่ก็สูงเติบเพื่อค้านอีก เพื่อค้านอีก โอ้ อ่าพี่เธอพี่ พี่น้องเลย ไปทางพี่ ฟังเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานบัดแดดอ่อนก็พอเฮ็ด อืม แดดอ่อนก็พอเฮ็ด พูนขี้เหงื่อใบตองมันกองอะเหยาะอะแยะฮุบมาใส่กัน สิเมื่อมาจูดจูดได้อยู่ทางนี้ลมมันลงพี่ไปเอากับไฟไปมีบ่ ยืมกับไฟมันสร้างไว้ลูก เอาไปไปเอาคาดมาอีล่ะ พี่พากันมากวดเฮ็ดกองใหญ่ก็กวดโลดบ่อูดใส่พ่อน่ะผมมันสิลงใต้พู เฮากวดเฮาจูดทั้งพี่ก่อนให้มันเป็น แม่นเฮาจูดอยู่พี่ก่อน อ่ะบ่อูดสร้างดอกสร้างย่านไฟอูด <laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นกำลังใจให้แน่เด้อก็ขอให้ได้บุญได้หลายๆเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ก็ขอให้บุญค้ำนำสู่เด้อที่มาซอยทางน้องเมย์น้องไม้ โอ้ยเนาะถ้าผู้ใหญ่ใจบุญบ่ยื่นมือเข้ามาซอยนี่คือสิบ่มาฮอดจุดนี้ พี่น้องเอ้ยเฮ้ยขอให้บุญค้ำนำสู่ ให้อายุมั่นขวัญยืนพ่อแม่พี่น้อง เออเออจังซั่นแหละขี้เหงื่อใบตองเก็บท่อนไปจูด อ่ามันจังสิสะอาดเดินเจ้า มันหกบ่แม่นเดินข่อยหกเด้เดินเจ้าเด้นี่น่ะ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  <laughs> เตะขนองกันบ่ อ่าที่เธอผู้ เอ้ยสั่นแหละ ผู้จูดทั้งพุ่นก่อนเออจูดอูดสร้างเพิ่น เพิ่น ผู้ไปมาพี่ก่อนลูก จูดอูดสร้างเพิ่นปบเมื่อได้เพิ่นควันอืมตัวนั้นแค่เนี้ยมันลงใต้ <laughs> บ่ควันมาดอกเนาะไอ้ <laughs> บ่ควันตัวนี้ลงใต้ผู้
บิ้งทิมรถบิ้งทิมรถ
เออ
จูเสเทียนนี่
เออหาจูดรอดจูดรอดเออ พุ่นเราไปนั่งบังทั้งผู้
ได้แล้ว
เจ้าจูดทั้งนี้ก่อนลมมันลงใต้มันนานติดได้ล่ะ บุญขึ้นทั้งเหนือผู้เออจังซั่นแหละ
นี่เอาอันนี้นี่
เออจุดใส่เทียนก่อนเออ
อ๋อเทียนมันก็รับ
เออ นั่งบังบังไฟ อืมอืมโอเคอ่ะมันจังสีนั่น เอาแข็งแข็งแน่ แข็งเอ้แข็งแห้งว่าเคยเว้าอยู่ เออใส่ละจูดมันจังเป็น ก็รอบสองได้บาทนี่เนาะ เบิ่งเบิ่งสิหลังเบิ่งคักๆนี่ คานเพิ่นก็สิขึ้นประมาณพี่บ่ หืมขาดแล้ว <laughs> มันคมเนาะ ฮะมันรุดเออ ติดบ่
ติดแล้วติดแล้ว
อ่าฮุบใส่อืม
แต่เทียนก็ใส่เกียร์นำเด้
อ่าอ่าโอเคฮุบใส่อย่าเถียงกัน
วิ่งถูกกระจุกน้องถูกปะ
อืมขี้เหงื่อใบตองเฮาเอาเก็บไว้นะเฮามาจูดอย่าเฝ้าจูดตัวนะ จูดไกลๆสร้างผู้จูดทั้งหน้าก่อน
ถูกพี่บอก
แม่น
วิ่ง ไปกวดไปกวด
อืม ไปไปกวดไปออกกำลังกาย มันสิได้หันแห้ง อ่า แดนน้องน้องรถเคยแลนอยู่บ่แลนแข่งกันเย้จังซั่นแหละ <laughs> จังซั่นแหละ เออ จังซั่นแม่มันจึงแม่นคนแข็งแรง อืมกวดต้อมกันไว้ มันกองอืมจังซั่นแหละ แปลนเติดเด้บาดนี้โอ้เจ้าของที่พิษนัดบ่มื้อนี้เนาะ คือเม็ดอ่อนซ้อนแท้มื้อนี้ สงสัยค่าเวียกอีกแล้วเจ้าของที่เฮา
นัดเอาเงินบ่
แม่นนัดจ่ายเงินมานี่แต่ยังบ่มา
เมาเลยลืมบ่จักเนาะ
สงสัยอยู่เพิ่นนั่นค่าเวียกเพิ่นหลายเด้ก็บ่ติเพิ่นดอก
เมาหมดลืมลืมแล้วบ่จัก
โดย ก็อ่าบ่เป็นหยังอ่าบัดขาออกไปสิโทรใส่เพิ่นว่าสิแวะเอาเงินให้ค่าใดก็มาบ่เห็นคนเช้านี่เมื่อวานนี่ก็บ่เห็นก็เลยอั่นโทรบอกเพิ่นว่าตอนแลงเด้อว่าซั่นแวะมาเช้านี่
เช้าคือเห็นเขามาถาม
ปิดประตูบ่ได้มาเช้านี่
เขามาถามหาอยู่นำมื้อเช้า
บ่มาถามหาหาบ่
บ่เขามาถามหาว่าทางทางจอสร้างบ่ได้มาบ่ผู้คนจอสร้างเพิ่นว่า
โอ้ไผถามนะ
จังว่า
บ่
ผู้หญิง
อ๋อเราเราอยากมาเจาะน้ำบ่จัก
จังว่า
ผู้หญิงฉีนอ้วนบ่
แม่น
แล้วย่างไปทางพุ่นบ่
มันบ่ขี่รถมาทางนี้
โอ้ขี่มาทางพี่มันเราอยากเจาะน้ำแน่น่ะ
อย่าลืมแบบโจรนะ
แม่เราเคยเว้าอยู่แล้วสิเจาะสองบ่ฮะ
อืม
เสียงหยังนั่น
งานแตก
เสาบ่ใหม่บ่น่ะ
ฮะ
เสาบ่ใหม่บ่
บ่ไม่ดอกอาเจ้าก็กวดออกมาแหละกวดไกลๆเสาแน่ยันเสาดำมันเนาะอืมถุงขยะได้อีหล่าที่เฮาเก็บว่าน่ะมาจุดใช่แล้วลูกเออกวดออกมากันล่ะจะได้เสาดำสร้างเพิ่นบ่เฮ็ดให้ได้มันเพิ่นมือเพิ่นดำอืมระวังเด้อมีขวดเอ็มร้อยเก็บออกได้มันแตกใส่ตาบอดได้อ่าขวดเอ็มร้อยนี่เก็บไปทางใหม่
เทคานก็บ่ได้บ่ได้ต่ำได้แอว
อืมอืม
เฮ็ดสูงได้
อืมอืมพี่ว่าเทคานขึ้นครับพี่ว่า
แม่นเท
อ๋อเฮาก็เทขึ้นสีใหญ่ๆแน่เนาะ
เต็มแบบนี่นะเต็มไม้แป้นนี่
เต็มไม้แป้นไปแล้วเนาะอ๋อโอ้สูงเติบแล้วนี่อืมอืมอืม
แม่น มันตกอยู่เจ็ดสิบเซนนะ
โอ้รวมเบิดนะ
แม่น
โดยโดย
จากหน้าดินขึ้นไปอะ
อ่าตัวมึงเด้อนี่สร้างนี่บัดแดดอ่อนผัดแม่นค่ำ <laughs> บัดตอนแดดผัดแม่นบ่ค่ำบัดแดดอ่อนสิเฮ็ดเวียกม่วนบัดค่ำซะเนาะ
หมดเวลาแล้วบ่
แม่นก็บ่เป็นหยังประมาณห้าโมงก็เมื่อได้เนาะ
แม่น
พอดีออกเมื่อห้าโมงใครอยู่มันบ่หนาวบัดหนาวก็สบายแบบนึงร้อนก็ดีแบบนึงเนาะ
หนาวก็ม่วนตอนนอน
แม่นนอนห่มผ้าติ
แม่น
ขี้ง้อตอนอาบน้ำบ่
<laughs> เด็กง้อตอนอาบน้ำ
<laughs> เอ้
อันยามฮ้อนก็ ฮ้อนแล้วแท้
อยู่ยากเนาะ
นอนก็ยาก
อยู่ยากกินยากแม่นแหละ ฮ้อนนี่โอ้ยนอนก็ยาก เพราะว่า เพราะว่าบ้านนอกเฮาผัดผู้บ่มีผัดบ่มีแอร์เนาะคือผู้เพิ่นรวยใครอยู่เพิ่นมีแอร์นะ แบบว่านอนกลางคืนก็ได้ ยามร้อนนะคือยามหนาว <laughs> ประหยัดหลายอย่างคือเราว่าเนี่ยประหยัดน้ำประหยัดไฟ เออเออพากันเก็บมาจูดลูกเอ้ย เออขวดขวดยางคันเพิ่นขายอันคันเพิ่นซื้อก็เอาเมื่อขายเด้อ ไปพากันจูดกินเนี่ย คือบ่มาเอาพี่ล่ะไปใส่โลดพี่มาคีบเอาอยู่พี่ลูก นี่ไรกับไฟทานอันกับไฟกับไฟช้างวัดทานพอแห้งแล้วมื้อนี้ <laughs> อ่ะ เพิ่นทางน้องๆเพิ่นโอ้ยอูดเช้าแล้ววันนี้เอาไปไกลเช้าเลยเด้อแม่เด้อ ผู้เอาขึ้นทางเทิงผู้ไหม อีล่ะยับขึ้นเทิงผู้หัว หัวแดนพุ่น พุ่นเสาแดนทั้งหัวพุ่นลูก อืม เออพุ่นแหละกระเสาะผู้ กองนั่นก็ได้มันบ่มาพี่ดอกผู้กองน่ะ เออจูดมันจังสะอาดเดินเฮา มาเอาพี่แม่มาเอาพี่ <laughs> ผมอยู่เนาะ อ่าที่เตอ พออยู่ดอกแห่เฮาเนาะอ้ายเนาะ กองบางใหญ่หนึงจักแล้วติ
มันบ่พอดอก
เออคันบ่พอก็ สั่งมาใหม่อีก หัวบัดยามมันเทแล้วมันอันนั้นได้บัดติ อืมเพิ่นเฮ็ด คันใส่ต้อง ต้องใส่สองอันสิแหล้วเนาะเวลาเฮานำจังบ่โยดติ
แม่มันท้อง มันหับท้องคานเด้เลย
อืมเพราะว่าอีหยังมาค้ำอยู่นี่เนาะ
แม่
อืมๆ ก้อนดินบล็อกนี่ก็ขึ้นราคา ตอนซื้อมีแต่ สามพันห้าร้อย บัดอีกมื้อนี้บัด สามพันแปดร้อย อิหยังก็มีแต่แนวขึ้น ปูนคันไปเอาเองเพิ่นก็ให้เจ็ดสิบห้าไปเพิ่นเอามาให้เพิ่นแปดสิบ
ทางมิตรทหารเวียดนี่บ่
บ่ผู้สั่งมาคันสิเอานี่ก็ได้อยู่ผัดบ่ได้ไหมบัดนี้ก็เลยสั่งมาจากบ่อนที่ว่าเพิ่นมีครบมาได้
อ๋อบัดนี้เราก็สั่งกันนำเวียดบัดนี้
โดยแม่นบัดนี้เพิ่นอยู่ใกล้อยู่บัดนี้
สั่งกันใกล้ๆนี้
มื้อนั้นน่ะถามเพิ่นอยู่เพิ่นบ่มีคนมาส่ง มื้อนั้นน่ะ ถามบอกเพิ่นเพิ่นก็ขายอยู่พระเจ้ามาเอาเองเด้อ <laughs>
บ่ได้จับไปแก่บ่เนาะ
โดยเพิ่นว่าข้อยบ่มีคนส่งล่ะว่าเจ้ามาเอาเด้อล่ะว่า อืม อืมอืมอืม เอ้อถ้าเราวัดเทคานนี่ก็พี่แล้วเพิ่นเอาเต็มไม่แป้นเลยแล้ว มันก็ใหญ่ขึ้นอีกสูงขึ้นอีกว่าซั่นเนาะ อ่ะจังใดก็ผู้ทางน้องๆเพิ่นพากันจูดขี้เหงื่อใบตอง อ่าที่เธอดุอหลีมื้อนี้เนาะมีแต่คนดุมื้อนี้ อ่า ระวังระวัง เบิ่งเด้อมีอันนั้นบ่หาขวดแก้วเด้อลูกเด้อ บ่มันมีขวดผู้แม่เอ้ยกระดาษกระดีดเก็บมาใส่อีล่ะ หืมโดยกำลังจูดขี้เหงื่อใบตองสะนวนเอ้ยทำความสะอาด ผู้อีหล่าสำบายดีแล้วลูกเด้อ อืมแล้วก็ กระสอบผู้ไปสั้นสั้นแล้วไว้ใส่ถุงขี้เหงื่อหาน้ำ เป็นยังลูก อ่ะให้น้องๆเพิ่นเฮ็ดเวียกมื้อนี้เนาะ แดดอ่อนเลยโอเคพ่อแม่พี่น้องไอ้คลิปนี้จบสำเร็จสักก่อนพอกันในคลิปหน้าเนาะขอบคุณขอบคุณไปทาง เอฟ ซี นี่นี่ขวดนี่เก็บแล้วลูกเด้อเก็บไปเดี๋ยวใส่เมื่อใส่ถุงขยะแล้วลูกเด้อ อ่ะคลิปนี้จบสำเร็จสักก่อนอ่ะลูกสำบายดีเด้อโดยอ่ะทางนี้กับสายโทนอ่ะสำบายดี อ่ะโอเคผมมีพี่น้องเป็นกำลังใจให้แน่ซ่องใหม่เนาะขอบคุณขอบคุณไป เอฟ ซี ทุกคนที่เป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากไปแล้วพบกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี